สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอชุดฝึกระบบสายพานลำเลียงอัตโนมัติและตรวจสอบด้วยกล้องนะครับสวัสดีครับผมนายสมนึกชื่นกิ่งครับ081
สวัสดีครับ ผมนายณัฐภพชมจิต 071 ครับ
นะครับผมนายณัฐยิ่ง 091 อุปกรณ์ที่เราจะเลือกใช้นะครับ มีเซนเซอร์ photoelectric sensor 3 ตัวนะครับ และเซนเซอร์ตัวจับโลหะ 1 ตัว เลือกใช้กล้องนะครับ แบบ frame rate 60 นะครับ และ Full HD ใช้ solenoid valve นะครับ 5/2 เพื่อสั่งให้กระบอกสูบนะครับ สแตมป์ลงเมื่อเจอชิ้นงานโลหะนะครับ
หลักการทำงานของชิ้นงานพลาสติกนะครับ เมื่อชิ้นงานพลาสติกผ่านเซนเซอร์ตัวที่1ครับ จะสั่งให้สายพานทำงานครับ เมื่อผ่านเซนเซอร์ตัวที่2ครับถ้าไม่ใช่ ชิ้นงานโลหะครับเซนเซอร์จะไม่ทำงานครับ และจะไม่สั่งให้เซนเซอร์ตัวที่3ทำงานและสแตมป์ลงครับ เมื่อผ่านเซนเซอร์ตัวที่4ครับจะสั่งให้สายพานหยุดการทำงานครับ
งานชิ้นงานโลหะนะครับ เมื่อโลหะเจอเซนเซอร์ตัวที่ 1 และเจอเซนเซอร์ตัวจับโลหะ จะมาเจอเซนเซอร์ตัวที่ 3 ซึ่งหน่วงเวลา 1 วิและทำการสแตมป์ชิ้นงาน พอเจอเซนเซอร์ตัวที่ 4 จะทำการหยุดการทำงานครับ ตัวจับชิ้นงานโลหะนะครับ จะแสดงขึ้นใน dashboard ว่าเป็นชิ้นงานโลหะนะครับ
ต่อไปครับเป็นโปรแกรมที่เราใช้ในการทำงานนะครับ โปรแกรมแรกครับเป็น JWork 3ครับใช้ในการเขียน ladder เพื่อควบคุมชุดฝึกสายพานนะครับ การทำงานของเซ็นเซอร์และสายพานนะครับ โปรแกรมที่2ครับเป็นโปรแกรม Sira Core ครับ เราใช้ในการ train AI ว่า ชิ้นงานนี้คือชิ้นงานพลาสติก ชิ้นงานนี้คือชิ้นงานโลหะนะครับ โปรแกรมที่3นะครับเป็นโปรแกรม Node-RED นะครับ เราใช้แสดงค่าว่าชิ้นงานนี้คือชิ้นงานโลหะ ชิ้นงานนี้คือชิ้นงานพลาสติกนะครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ